ถ้าติดโควิดหลังจากที่โควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่น เราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียว และ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะ โอไมครอน BA.4 BA.5 นะครับ ว่าถ้าสมมติว่าเราติดแล้วหลังจากที่โควิดเนี่ยกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเนี่ย มันจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร หมอจะเล่าจากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้จริงๆมาให้ฟังกันว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ที่เราสงสัย เมื่อไหร่ที่เราจะต้องกินยา และเมื่อไหร่ที่เราจะกลับเข้าสู่สังคมได้นะครับนะ อันที่หนึ่งก่อนเลยคำถามที่มักจะมาถามในเพจก็คือว่า คุณหมอคะ ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเขากระตุ้นให้ไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เข็มที่สี่ เข็มที่ห้า เข็มที่หก จะฉีดเลยดีไหม หรือว่ารอ เจเนเรชันใหม่ของวัคซีนจะดีกว่ากันนะครับนะ อันที่สองก็คืออาการของโควิดเนี่ย ไอ้ BA.4 กับ BA.5 เนี่ย มันเหมือนกับโควิดรุ่นเดิมหรือเปล่า มันเหมือนกับเดลต้าไหม มันเหมือนกับอู่ฮั่นหรือเปล่านะครับนะ และการตรวจ เอ ที เค เนี่ยยังเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เราจะเห็นว่า เอ ที เค เนี่ยมันลดราคากระหน่ำเลยนะ เมื่อก่อนขาย สองร้อยห้าสิบ ตอนนี้ขาย สี่สิบ บาท มันยังเชื่อถืออยู่ได้ไหม และถ้าติดแล้วเนี่ย เราจะรักษายังไง จะดูแลตัวเองอย่างไรนะครับนะ เมื่อ เมื่อรัฐบาลบอกว่า เฮ้ย คุณรักษาตามสิทธิ์ เพราะมันเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว คุณมีสิทธิ์ สามสิบ บาท ไม่ใช่สิ สิทธิ์บัตรทอง คุณก็ไปรักษาตามสิทธิ์บัตรทอง ประกันสังคมก็รักษาตามประกันสังคมนะ และเมื่อหายแล้วกี่วันกลับไปทำงานได้ และจะอยู่อย่างไร ถ้าสมมติเราติดโควิด เขาเรียกไง hospital hospital ไม่มีแล้วนะตอนเนี้ย ส่วนใหญ่ต้องไปนอนโรงพยาบาล ค่ารักษาแพง อยู่บ้าน Home Isolate คนในบ้านจะติดไหมนะครับนะ ทั้งหกประเด็นนี้เราจะมาคุยกัน อันที่หนึ่ง เขาบอกว่าวัคซีนรุ่นเก่าที่เราฉีดกันอยู่เนี่ย <coughs> มันสามารถป้องกันโควิดรุ่นใหม่เนี่ย BA.4 BA.5 เนี่ย ได้เพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่าป้องกันนะ ป้องกันการติดเชื้อนะครับนะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าครึ่งครึ่งเอาง่ายๆอ่ะ พูดดีหน่อยก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า ฉีดสิบคนอีกห้าคนเนี่ยยังติดอยู่ เพราะนั้นตรงไปตรงมานะครับนะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าสไปค์โปรตีนหรืออะไรก็แล้วแต่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วเนี่ยไอ้วัคซีนรุ่นเก่าเนี่ยมันผลิตจากไอ้ตัวเชื้อเดิมที่เป็นเชื้อสายพันธุ์วู่ฮั่น เพราะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกมันเปลี่ยนแปลงไปมากกว่า แปดสิบเก้าสิบ ตำแหน่งแล้ว เพราะนั้นวัคซีนมันใช้ไม่ได้ ตรงไปตรงมาคือต้องบอกว่าใช้ได้บ้างเออใช้ได้บ้างครึ่งครึ่งอ่ะ คราวนี้อย่างที่บอกก็คือเจ้ากระทรวงเราเองเนี่ยฉีดไปแล้วหกเข็มก็ยังติดงั้นแสดงว่ามันมันก็ตรงไปตรงมาก็คือว่าเอ้ย เมื่อฉีดไปแล้ว วัคซีนที่ฉีดกระตุ้นอยู่เนี่ย มันไม่สามารถป้องกันเชื้อโควิดได้แต่มันป้องกันตายได้แน่นอน ป้องกันการป่วยหนักได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปฉีดวัคซีนเราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายก่อนว่าเราฉีดไปเนี่ยเพื่อป้องกันการป่วยรุนแรงป้องกันการตาย คำถามที่ควรจะถามก็คือว่าแล้วต้องฉีดกันกี่เข็มหมอ หกเข็มไหม ถึงจะป้องกันการตายได้เพราะแค่แค่ป้องกันการตายอาจจะไม่ต้องฉีดถึงหกเข็ม เห็นไหมเป็นคำถามที่ดีใช่ไหมบางคนบอกว่า ผมฉีดไปแล้วสามเข็มอ่ะ พอหรือยังมันป้องกัน ให้ผมไม่ตายได้หรือยังเพราะโอเคผมรู้อยู่แล้วว่า มันป้องกันติดไม่ได้แล้วล่ะอ่าอันนี้มี paper มาให้ดูสำคัญมาก paper นี้ถามว่าเฮ้ย สี่เข็มมาพอหรือเปล่ากระตุ้น immune ได้หรือเปล่า ดูรายชื่อตัวนี้เขาเรียกว่าคนคนที่คนที่ทำงานวิจัยนะชื่อรีเจนนะ กับ เอ่ออะไรนะโยเชนะ รีเจนกับโยเชเนี่ยเขาเอาอะไรเขาเอา คนที่เป็น health worker ก็ บุคลากรทางการแพทย์กันละกัน อย่างละสามร้อยคน สามร้อยคนแรกฉีดสี่เข็มอีกสามร้อยคนฉีดแค่สามเข็มแล้วเขาก็ดูกันว่า บุคลากรทางการแพทย์เหล่านี้เนี่ยไปติดโควิด โอไมครอนหรือเปล่าปรากฏว่าเขาบอกว่าการติดเชื้อเนี่ยคนที่ฉีดสี่เข็มกับสามเข็มเนี่ยติดเชื้อไม่แตกต่างกันกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มที่ฉีดสี่เข็มเนี่ยติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ฉีด สามเข็มติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาไปดูว่าคนที่เขาฉีดสี่เข็มเนี่ยไปเจาะเลือดตรวจดู ปรากฏว่าภูมิที่ขึ้นน่ะมันตลกมากเลยคือ มันไม่ได้กระตุ้น T cell อย่างที่เราบอกว่าอยากที่จะ โอ้เขาเรียกไงหมอบางคนนะเขาพูดนะว่าฉีดเข็มไปเลยเข็มกระตุ้นเข็มที่สี่เข็มที่ห้าเข็มที่หก เข็มที่สี่ขึ้นไปเนี่ยนะมันไม่ได้กระตุ้น T cell แล้วเขาบอกว่ามันแปลกมากเลยที่ว่ามันไม่มันมันมัน เขาเรียกว่า does not appear to activate T cell ตรงนี้สำคัญเพราะว่ามันจะเป็นการบอกว่างั้นยูฉีดกี่เข็ม แต่งานวิจัยนี้นะ เขาฉีดเฉพาะตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เท่านั้นนะครับนะ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเท่านั้น สาม เข็ม ไม่ได้ฉีดวัคซีนจีน แต่อย่างที่บอกว่า เฮ้ย อย่าไปดูเบาวัคซีนจีนนะ บางทีเนี่ย ไอ้วัคซีนเข็มที่หนึ่ง เข็มที่สองของบุคลากรทางการแพทย์ หรือวัคซีน จีนที่เราฉีดกันอ่ะ มันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะ เพราะตอนนี้มันยังไม่มีคนรู้นะว่า เอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย การฉีดวัคซีนที่เป็นเชื้อตายเนี่ย มันช่วยหรือเปล่า แน่นอนว่ามันช่วย แต่ช่วยประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนอ่ะ คราวนี้รู้กันแล้วนะว่า ถ้าคุณฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สามเข็ม คุณพอแล้ว คุณไม่ต้องฉีดเข็มที่สี่ ถ้าใครอยากหา paper เนี้ย ไปดูนี่เลย Effect Efficacy of Fourth Dose of COVID เอ็ม อาร์ เอ็น เอ Vaccine Against Omicron แล้วจะเข้าใจสิ่งที่หมอบอกเลยว่า เอ้ย ถ้าฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สามเข็มขึ้นไป คุณอาจจะไม่ต้องฉีดเข็มสี่ เพราะจริงๆ ตอนนี้เราจะเห็นว่าบางที่อ่ะ บาง บางสถานที่ให้ฉีดกระตุ้นบอกว่าเข็มหกขึ้นไปก็มีอ่ะ <laughs> ตั้งแต่เข็มหกขึ้นไปโดยมีข้อแม้ว่าฉีดเข็มห้ากับเข็มหกห่างกันแล้วสี่เดือน ซึ่งโอเคก็เข้าใจได้ว่าแบบ เออ เขาก็บอกว่าถ้าฉีดเข็มสุดท้ายเลย เลย เลยไปแล้ว สี่ถึงหก เดือนเนี่ย ให้มาฉีดเข็มกระตุ้นได้ แต่ที่บอกว่าแล้วมันกระตุ้นได้มากน้อยแค่ไหน บางคนบอกว่ากระตุ้นได้ก็ดีกว่าไม่กระตุ้นเลย มันใช่หรอ เพราะว่าผลแทรกซ้อนของวัคซีนเนี่ย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็อย่างที่บอกอ่ะ ไม่ใช่สิ อย่างที่รู้กันว่ามันก็ไม่ได้เซฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็มีนะที่เราอ่านข่าวนะครับนะ อ่ะ คราวนี้ถ้าบอกว่า เอ้ย หมอผมอยากกันติดด้วยอ่ะ ผมไม่ใช่ว่าอยากกันตายเดี๋ยวผมไม่อยากติดเลย โอไมครอนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโควิดรุ่นไหนก็แล้วแต่ผมอยากติด คุณต้องรอโมเดอร์นา generation สอง ซึ่งมาปลายปี เขาเอาเชื้อเขาเรียกว่า bivalent bivalent ก็แล้วกันก็คือเอาเชื้ออู่ฮั่นเอามาผสมกับโอไมครอน สองตัว เพื่อป้องกันตัวโอไมครอนรุ่นใหม่ๆได้ เพราะฉะนั้น gen สองจะมาปลายปี ดังนั้นอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยเดือนหกเดือนเจ็ดใช่ไหมปลายปีอีกหกเดือน ถ้าป้องกันตัวเองได้อย่างที่บอกว่าดีที่สุดก็คือสวมแมสแบบ เอ็น เก้าสิบห้า จริงๆนะ เอ็น เก้าสิบห้า แบบจริงๆอ่ะที่มันฟิกเลยอ่ะ แต่ถ้าเป็น เอ็น เก้าสิบห้า แบบที่ขายโดยทั่วไปอ่ะบางทีหมอเห็นแล้วก็แบบเออมันไม่ค่อยฟิกหรอก อากาศตราบใดที่อากาศมันเข้าได้นะ คุณก็มีโอกาสติดเชื้อ ใช้คำพูดอย่างนี้นะ อ่ะ คราวนี้ถ้าติด แล้วอาการเป็นอย่างไร โอไมครอน B BA.4 กับ BA.5 เนี่ย อาการมันแตกต่างกับโอไมครอนชุดเดิมนะ อาการมันจะเริ่มแบบนี้พูดให้ฟังเลย เริ่มแรกสุดเนี่ยคุณจะระคายเคืองคอแบบ นิดๆกันเฮ้ยมัน ใช่หรือไม่ใช่มันจะสร้างปัญหาในหัวเราว่า ติดแล้วหรือยัง สักพักหนึ่งในคืนเดียวกันนั้นน่ะ คุณจะเริ่มรู้สึก เขาเรียกหนาวหนาวร้อนร้อนๆคือบางทีนอนไปอ่ะหลับไปละ ตีสี่ตื่นขึ้นมารู้สึกแอร์มันเย็นผิดปกติ รู้สึกเฮ้ยหนาวหนาวร้อนร้อนไม่ไม่รู้สึกสบายตัว ถ้ามีอาการสองอย่างเนี้ยตรวจ เอ ที เค เลย แต่ตรวจ เอ ที เค ตอนเนี้ย เอ ที เค จะ negative นะบอกได้เลยมันอาจจะทำให้เราสบายใจว่าแบบ ไม่ติดอ่ะคงไม่ใช่หรอก อย่าคิดนะว่าเราจะเป็นหวัดธรรมดาใช้คำพูดอย่างนี้นะ โอกาสที่ณตอนนี้เราจะติดหวัดไข้หวัดใหญ่ธรรมดาเนี่ยน้อยมากน้อยกว่าการติดโควิดอีกเพราะอัตราการแพร่เชื้อของโควิดอ่ะมันเร็วกว่าหวัดธรรมดานะ คราวนี้ทำไมอย่างที่บอกว่า เอ ที เค เมื่อเริ่มมีอาการระคายเคืองคอหรือรู้สึก ตัวหนาวๆร้อนๆเนี่ย มันยังไม่ขึ้นเพราะว่า เอ ที เค เนี่ยกว่ามันจะขึ้นนะอ่ะสมมติเนี่ยดูดูจากกราฟเนี่ยเราเห็นเลขศูนย์ใช่ไหม เลขศูนย์เนี่ยคือ day ศูนย์ที่เราเริ่มติดเชื้อ เราจะเริ่มแสดงอาการเล็กๆน้อยๆซึ่งเราคิดว่าใช่หรือไม่ใช่ ตอนคิดใช่หรือไม่ใช่เนี่ยพอเราตรวจ เอ ที เค มันจะ negative เพราะกว่า เอ ที เค เนี่ยมันจะไป positive ได้หรือว่าเป็นสองขีดได้เนี่ยก็คือติดเชื้อไปแล้วสามวัน คือเชื้ออยู่ในร่างกายจนมีปริมาณมากพอที่ เอ ที เค จะ detect ได้เนี่ยสามวัน อาร์ ที พี ซี อาร์ มันจะเร็วกว่าก็คือประมาณสองวันครึ่ง อ่ะคำถามว่าและเมื่อเอาทั้ง เอ ที เค กับ อาร์ ที พี ซี อาร์ มาเทียบกันอ่ะ ถ้าใครเคยตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ จะรู้ว่ามันจะรายงานออกมาเป็นค่า ซี ที เขาเรียกว่า Cycle Threshold ก็คืออัตราการหมุน เพื่อตรวจเจอเพาะเชื้อกันละกัน ถ้า มันหมุนรอบต่ำ ต่ำกว่า ยี่สิบ แสดงว่าเชื้อมันเยอะ หมุนแป๊บเดียวเจอแต่ถ้าหมุนมันปั่นหลายรอบ ก็เชื้อน้อย เอ ที เค เนี่ยเมื่อเทียบกับผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็คือว่า เอ ที เค จะให้ผลบวกก็ต่อเมื่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ อยู่ที่ ซี ที ยี่สิบแปด ถ้าต่ำกว่านี้ ยี่สิบเก้า สาม ถ้ามากกว่านี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็คือเชื้อน้อย เอ ที เค ก็จะไม่พบ แต่ตัวคนไข้มีอาการแล้ว เข้าใจนะ อ่ะ คราวนี้ ถ้าเริ่มรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนรู้สึกระคายเคืองคอ ไม่อยากมีอาการมากขึ้นอันนี้แนะนำเลยว่า คุณเริ่มกินฟ้าทลายโจรเลย แต่อย่างที่บอกว่าหมอตอนนี้ก็ต้องมีคนมาแบบ ในคลิปบอกว่าโวยวายแล้วว่าบอกเฮ้ย ยังไม่ทันได้เป็นเลยหมอให้กินฟ้าทลายโจรเดี๋ยวตับไตไส้พุงพังจะเป็นยังไง หมอบอกว่าให้กินโดส รักษาแบบไข้หวัดธรรมดานะ กินโดสนี้เนี่ยอย่าไปกินรักษาโดสโควิดนะ เข้าใจนะมันคนละโดสกัน ถ้าเริ่มมีอาการให้กินฟ้าทลายโจรแบบรักษาไข้หวัดไม่ต้องรอ เอ ที เค ขึ้นสองขีด โดสมันคืออะไรเอาง่ายๆก็คือ ไปซื้อแบบที่ข้างกล่องเขียนว่าสารสกัดนะ บางทีจะเป็นสิบมิลลิกรัมบ้างยี่สิบมิลลิกรัม ถ้าในเซเว่นอ่ะจะเป็นแบบยี่สิบมิลลิกรัมยี่ห้ออะไรไม่บอกเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเรียกว่าเดี๋ยวมีคนมาเม้นจรรยาบรรณแพทย์ไปไหนจะมาขายของ คุณไปดูในเซเว่นเนี่ยมันจะเขียนว่ายี่สิบมิลลิกรัม ให้กินหนึ่งเม็ดสามเวลาเอาให้ได้วันหนึ่งอ่ะหกสิบมิลลิกรัมอ่ะต่อวัน หนึ่งเม็ดสามเวลา บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยกลัว คุณอาจจะกิน สองเม็ดหรือสามเม็ดเลยทีเดียวก็แล้วแต่นะแต่ว่าขอให้วันหนึ่งเนี่ย ให้ได้หกสิบมิลลิกรัม และไม่ควรกินเกิน สามถึงห้า วัน ตั้งแต่เริ่มมีอาการนะคือจริงๆหมอแนะนำแค่สามวันก็ได้ สามวันก็กินไปเลย เพราะฉะนั้นมันปลอดภัยอยู่เราไม่ได้กินโดสเยอะเข้าใจนะ อ่ะ คราวนี้ พออย่างที่บอกว่าตรวจแล้วอาการไม่ชัดมันเป็นช่วงอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงที่เสียเวลาคือใช้คำพูดอย่างนี้บอกว่าถ้าเริ่มรู้ตัวว่าติดหรือไม่มั่นใจว่าตัวเองติดหรือเปล่าแต่สภาพแวดล้อมมันใช่เช่นว่า คุณไปคอนแทคเป็นไฮริสอะเป็นผู้เสี่ยงสูงแล้วหรือคนในครอบครัวคุณติดหรือคนไป คุณไปกินข้าวคนที่เขาติดมาแล้วเขาโทรมาบอกคุณว่าติดเนี่ยคุณเสี่ยงสูงแล้วคุณแล้วคุณมีอาการเนี่ยคุณกินยาได้เลย อย่าไปรออย่างที่บอกว่า เพราะอะไรให้เหตุผลนี้บอกว่าถ้าคุณเริ่มกินยาต้านไวรัสเร็ว ร่างกายมันจะสามารถลดปริมาณเชื้อได้อาการคุณก็จะไม่เป็นมากเหมือนเป็นแค่หวัดธรรมดา เพราะโอไมครอนรุ่นนี้บอกได้เลยนะว่ามันเจ็บคอมาก เจ็บคอเหมือนกับ เออเหมือนมีหนามมาทิ่มคออยากจะเอาอะไรไปนั่นอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มรู้ตัวนะ คุณรีบกินยาไปลดปริมาณเชื้อมันก่อนอาการเจ็บคอคุณจะน้อยนะครับนะอ่ะ คราวนี้ถ้าคุณตรวจได้สองขีดแล้วคุณจะรักษาตัวยังไงคุณต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่า อ่ะถ้าคุณไปโรงพยาบาล คุณจะได้ยาตามสีฟ้าเนี่ย ก็คือสี่อย่าง ยาลดน้ำมูกยาแก้ไอพารา ยาต้านไวรัสเนี่ยเฉพาะบางคนนะฟาวิเนี่ยหรือถ้าเป็นกลุ่มหกสิบหกศูนย์แปด ก็จะได้โมโนพิลาเวีย แต่ฟาวิหมอเขาไม่ได้แจกทุกคนนะไม่ใช่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วหมอเขาไม่แจกให้เนี่ยไปด่าเขาเนี่ยไม่ได้นะ เข้าใจนะเขาก็ พิจารณาไปว่าโอ้ไม่มีอาการเลยถ้าคุณไม่ได้ฟาวิคุณก็กลับมากินฟ้าทลายโจรแต่ถ้าคุณได้ฟาวิหรือยาต้านไวรัสคุณต้องหยุดกิน ยาฟ้าทลายโจรนะไม่กินคู่กันนะเข้าใจนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าไปแล้วเขาไม่ให้ยาต้านเราเราก็กลับมากินยาฟ้าทลายโจรต่อตามโดสที่บอกไม่ต้องปรับเปลี่ยนเป็นโดสโควิดนะอ่ะ คราวนี้ตั้งแต่ข้อห้าถึงข้อเก้า อันนี้คือแนะนำเป็นการส่วนตัวใครฟังคลิปก็ ก็ถือว่าทำตามก็โอเคอ่ะก็คือคุณต้องควรกินวิตามินซีอ่ะรู้อยู่แล้ววิตามินซีรักษาหวัดเป็น antioxidant อะไรคุณกินไปเลยพันมิลลิกรัมต่อวันนะครับนะ ยา ยาอมแก้เจ็บคอหรือยาพ่นแก้เจ็บคอบอกได้เลยว่า โอไมครอน BA.4.ห้า มันเจ็บคอจริงๆแต่ยาตามสิทธิ์อ่ะเขาไม่มียาแก้เจ็บคอให้เพราะนั้นคุณต้องไปหาเอาเองนะ อันที่แปด pulse oximeter ก็คือตัววัดออกซิเจนน่ะ เพื่อประเมินอะไรว่า ปอดคุณไปแล้วหรือยัง นึกออกมา โดยปกติอ่ะอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ต่ำกว่าเก้าสิบสี่อ่ะไม่ต้องไปกังวลถ้าวัดแล้ววัดอีกนะวัดอยู่หลายครั้งหายใจเข้าออกลึกๆเต็มที่แล้วมันยังต่ำกว่าเก้าสิบสี่ก็กลับไปโรงพยาบาลเข้าใจนะบางทีมันวัดครั้งเดียวแล้วเก้าสิบสี่ลองวัดหลายๆครั้งดูหายใจเข้าออกลึกๆแล้ววัดใหม่ สุดท้ายโปรไบโอติกอันนี้ไม่ได้ขายของนะคือต้องบอกว่าตัวเองไม่ได้เอาของมาขายเดี๋ยวโดนมาเม้นด่าว่าจรรยาบรรณไปไหนอีกนะ คืออย่างนี้อันนี้เห็นไหมกรมอนามัยแนะนำ อาหารผู้ป่วยลองโควิดกินโปรตีนโปรไบโอติกแล้วก็วิตามินสิ่งที่หมอให้กินน่ะอย่างที่บอกวิตามินซีโปรไบโอติกเนี่ย มันเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า จะใช้คำว่า เอ่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าร่างกายเนี่ยมันมีการอักเสบของเชื้อโควิดให้กินป้องกันไว้ก่อนแต่ถ้าถามว่าป้องกันได้ไหมต้องบอกว่า ตอบยาก แต่ มันกินแล้วไม่ได้มีผลเสีย ก็กินเถอะ ส่วนโปรไบโอติกต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันมีถ้าถ้าใครฟังคลิปก่อนๆหน้านี้จะรู้ว่า มันมี เขาเรียกไงอะสายพันธุ์หลายสายพันธุ์ สายพันธุ์เฉพาะโปรไบโอติกที่เกี่ยวข้องกับลองโควิดก็มี แต่จะไม่บอก <laughs> ในในคลิปนะแต่สามารถไปถามได้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนเดี๋ยวหาว่าขายของเนี่ยอย่างที่บอกว่ากลัวมากๆที่คนจะมาทักว่าขายของแต่ ถ้าสมมุติว่าใครรู้จักหมอเนี่ยจะรู้ว่าหมอไม่จำเป็นต้องมาขายของนะ ผ่าตัดอย่างเดียวเนี่ยโอเคแล้วนะครับนะอ่ะ คราวนี้ส่วนใหญ่ไปโรงพยาบาลเนี่ย ก็มักจะไปขอใบรับรองแพทย์เพื่อหยุดงาน ก็จะเจอแบบนี้ เกิดดราม่า ใบรับรองแพทย์หมอบางคนห้าวันหมอบางคนเจ็ดวันหมอบางคนสิบวัน แล้วไอ้เราทำงานทำไงอ่ะ หมอบอกหยุดสิบวันเจ้านายด่าเลยนะนั่นน่ะ หยุดสิบวันแล้วบอกนี่ไงใบรับรองแพทย์เจ้านายไม่พอใจ บอกหยุดเจ็ดวัน เจ้านายก็ยังแบบ หายไปนานจังแล้วฉันต้องจ่ายค่าเงินเดือนใช่ไหม อ่ะคราวนี้พูดให้ฟัง อันนี้ฟังไปด้วยดูกราฟไปด้วยนะกราฟสีม่วง คือเขาบอกอย่างนี้ เขาเอาคนไข้ที่ ถูก detect ว่าเป็นเออเขาเรียก เอ ที เค positive แล้วกันเขาจะนับว่า เอ ที เค positive เป็นวันที่หนึ่งป่วยเป็นโควิด ปรากฏว่าห้าวันเนี่ย เอ ที เค เนี่ย มัน negative แล้ว เขาบอกว่าในห้าวันหลังจากที่ เอ ที เค เนี่ย positive จน negative เนี่ย อัตราการติดเชื้อมันจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สิบคนเนี่ยในสามคนสามารถแพร่เชื้อได้ เพราะนั้นเขาบอกว่า ห้าวันไปแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า เอ ที เค negative คุณยังสามารถแพร่เชื้อได้นะคุณจะต้องใส่แมสอยู่ตลอดเวลาและพยายาม social distance เพื่อป้องกันคนอื่น นั้นเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าหมอเขาให้ใบรับรองแพทย์ห้าวันหรือ นายจ้างบอกห้าวันก็กลับไปทำงานได้แล้วคุณยังมีโอกาสแพร่เชื้อได้คุณต้องใส่ เอ็น เก้าสิบห้า แบบ เอ็น เก้าสิบห้า จริงๆนะ และ พยายาม social distance อย่าไปเปิดแมสไปนั่งกินข้าวกับคนอื่นไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคม คราวนี้เขาบอกว่าถ้าสิบวันไปแล้วเนี่ย โอกาสการติดเชื้อมันต่ำมากก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะน้อยมากๆเพราะนั้น เขาบอกว่าสิบวันไปแล้วคุณสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้คุณอาจจะไม่ต้องใส่แมสก็ได้หรือถ้าคุณใส่แมสคุณก็อาจจะเป็น surgical mask ธรรมดาสองชั้นก็แล้วแต่นะครับนะอ่ะ คราวนี้ มันเกิดปัญหาอะไรก็คือว่าอย่างที่บอกก็คือว่า กว่า เอ ที เค เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ย สองขีดเนี่ย คุณติดเชื้อไปแล้ว สองถึงสาม วันใช่ปะถูกปะ เราติดเชื้อไปแล้ว สองถึงสาม วัน เอ ที เค ถึงจะ positive คราวนี้เรารักษาไปอีกห้าวัน รวมกันแล้วเจ็ดวัน พอไปตรวจ เอ ที เค ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเจ็ดวันไปแล้ว เอ ที เค negative เกือบทุกคนเลยนะ จะไม่มีนะคือเขาเรียกว่าน้อยมากๆที่เจ็ดวันไปแล้วหลังจากรักษาแล้วกินยาต้านแล้ว เอ ที เค ยัง positive อยู่ไม่ค่อยมี แต่ เอ ที เค อย่าลืมว่ามัน detect มัน detect เนี่ยค่า อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมเพราะนั้นหมายความว่าถ้าคนคนนี้ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยยังจะพบว่ามัน positive อยู่ซึ่ง อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยมันยังบวกไปได้ประมาณเดือนนึง เข้าใจใช่ไหมเพราะนั้นอย่างที่บอกว่า คนเนี้ยเออคราวนี้มาดูกราฟที่อยู่หลังตัวหมอเนี่ยจะเขียนว่า less transmissible คือการการกระจายของโรคหรือการติดเชื้อคือถ้าสมมติค่าค่า ซี ที เนี่ยมันยี่สิบเก้าขึ้นไปเนี่ยหรือก็คือต่ำกว่ายี่สิบแปดอ่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบขึ้นไปเนี่ยโอกาสการแพร่เชื้อมันก็ต่ำแล้วก็มาเข้ากับ เอ ที เค ที่ว่า เอ ที เค negative ค่า ซี ที ส่วนใหญ่จะมากกว่า ยี่สิบแปด ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเมื่อ เอ ที เค negative โอกาสการแพร่เชื้อก็จะต่ำไปด้วยเพราะนั้นเข้าใจแล้วเนาะตรงนี้นะอ่ะคราวนี้ระหว่างที่เราติดเชื้อเราอยู่กับคนในบ้านโอกาสติดเชื้อจะเป็นไงบอกได้เลยว่า <laughs> ตราบใดที่เราหายใจในมวลอากาศก้อนเดียวกับเขาอยู่นะคนในบ้านเราอ่ะจะมีโอกาสติดเชื้อสูง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าสมมุติว่าจะ home isolate ต้อง isolate จริงๆรวมถึงอากาศที่หายใจด้วยหมายความว่ายังไงหมายความว่าหนึ่งเราจะต้องให้เขาไปอยู่ใน area ที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นห้องที่มีห้องน้ำและไม่ให้ออกมาข้างนอกนะและในห้องนั้นเนี่ยต้องมีพัดลมดูดอากาศมีพัดลมเป่าอากาศมีเครื่องกรองอากาศสามารถให้อากาศเนี่ยมันพัดออกไปภายนอกได้หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ต้องย้ายคนคนนี้ออกจากในบ้านเราให้เขาไปอยู่ที่อื่นแต่อย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยเอ่ออะไรนะ hospital อะไรเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วเนาะส่วนใหญ่ก็มีน้อยเพราะนั้นส่วนใหญ่เพื่อเขากลับมาอยู่ในบ้านเนี่ยต่อให้เขาอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยเขาออกมาทำ activity นู่นนี่นั่นนู่นนะโอกาสติดก็ยังสูงบอกได้เลยว่ารอดยากตราบใดที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะรอดยากคราวนี้มาฟังอาจารย์ยงอาจารย์ยงก็บอกว่านักเรียนเนี่ยนักเรียนเสี่ยงเป็นผู้กระจายเชื้อคือตอนเนี้ยกระทรวงศึกษาธิการเขาไม่ให้ปิดโรงเรียนแล้วนะคือคือใช้คำว่าต้องใช้คำว่าบริหารจัดการไปห้องไหนติดเชื้อเยอะมากกว่าสามคนห้องนั้นก็เรียนออนไลน์ห้องอื่นไม่ติดก็เรียนกันต่อไปทุกอาทิตย์อาจจะมีการส่ง เอ ที เค ทุกครั้งก่อนที่จะกลับมาเรียนแต่อย่างที่บอกไงว่า เอ ที เค อ่ะมันจะ detect เชื้อก็ต่อเมื่อมีเชื้อค่า ซี ที ต่ำกว่า ยี่สิบแปด ใช่ไหมเพราะนั้น เอ ที เค มันก็จะหลุดมันก็จะมีเด็กที่ เอ ที เค เอ่อ negative แต่มีเชื้ออยู่ในร่างกายและกลับไปในห้องเรียนก็จะไปแพร่ให้เพื่อน บางโรงเรียนอย่างที่บอกว่ามีข่าวเนี่ย ติดเชื้อเจ็ดร้อยคน นึกออกไหมโรงเรียนก็ต้องสั่งปิด บางโรงเรียนอย่างที่บอกว่าปิดเป็นชั้นๆไปบริหารจัดการไปห้องไหนติดก็ปิด ประเด็นก็คือว่าพอเด็กติดเชื้อเอากลับไปที่บ้าน สมมติว่าเป็นเด็กเล็กอะเด็กประถมอะ เราสามารถไป home isolate ได้ไหม ถามใจตัวเองก่อน มันไม่สามารถทำได้ใช่ไหมมันต้องมีพ่อแม่เข้าไปส่งข้าวส่งน้ำอ่ะ โอกาสติดก็มี ก็เหมือนที่อาจารย์มนูญพูดแหละ ไม่ช้าไม่เร็วทุกคนก็จะต้องติดแต่ติดแล้วให้มีสตินะอย่างที่อย่างที่หมอแนะนำก็คือว่า เมื่อคุณสงสัย ให้คุณรีบกินยาเลย อย่าไปคิดเข้าข้างตัวเองว่า ฉันคงจะรอดมั้ง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันแค่ตรวจไม่เจอเพราะเชื้อมันน้อยเท่านั้นเอง พยายามรักษาตัวเองเลยถ้าเชื้อมันมากเมื่อไหร่ อาการมันจะเยอะ อาการมันจะเยอะนะอ่ะ คราวนี้ก็ โดยสรุปนะก็คือว่าถ้าตรวจ เอ ที เค นะ หนึ่งขีด อย่างที่บอกว่า จะใช้คำพูดว่าไม่ได้ติดโควิดมันก็ไม่ได้หรอก มันก็ติดอาจจะติดแล้วยังไม่เจอ ถ้าสองขีดก็ ไป กินยาอย่างที่บอกถ้าจะไปโรงพยาบาลก็ส่วนใหญ่เขาก็ให้ยาตามที่แนะนำนะครับนะ แล้วก็ ประเด็นมันก็คือว่าต้องการใบรับรองแพทย์แหละส่วนใหญ่คนไข้ไปอ่ะเพราะว่าหยุดอยู่บ้านเฉยๆไม่มีใบรับรองแพทย์ทำงานมันก็ลำบากนะครับนะถ้าสองขีดก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกลุ่มหกศูนย์แปดก็จะได้ยาดีหน่อยนะครับนะก็หวังว่า สิ่งที่แนะนำนะครับนะตั้งแต่ต้นนะตั้งแต่ต้น นี้ ก็คือคงได้คำตอบกันหมดแล้วนะสรุปนะ วัคซีน ถ้าฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ สามเข็มขึ้นไปเข็มสี่อาจจะไม่ต้องแล้วล่ะ แต่โอกาสที่จะติดมันก็จะมีนะทุกคนมีโอกาสติดเท่าๆกัน จะรอเจนใหม่ก็ได้ปลายปีมาถ้าไม่อยากติดช่วงรอเจนใหม่ก็ใส่แมสป้องกันตัวเอง อาการโควิดรุ่นใหม่ก็อย่างระคายเคืองคอเป็นหลัก มีไข้ต่ำๆมีน้ำมูกเนี่ยมักจะไอจามตอน ตอนที่มันชัดแล้วอ่ะเอาง่ายๆถ้าคุณฮัทเชยแล้วมีน้ำมูกเนี่ยคือชัดละนะ ตรวจ เอ ที เค เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนต้องบอกว่า ความน่าเชื่อถือยังมีแต่นั่นคือเชื้อเยอะแล้วเนาะ ตรวจทางจมูกบางทีจะชัดเจนกว่าทางน้ำลายใช้คำพูดอย่างนี้ ถ้าติดอย่างที่บอกว่ารักษาตามอาการยาต้านไวรัสหมอเขาไม่ให้อย่าไปโกรธหมอเขาไปกินยาฟ้าทะลายโจรแบบรักษาไข้หวัด สูตรรักษาไข้หวัดยังได้ดีอยู่ หายแล้วอย่างที่บอกว่า ส่วนใหญ่ห้าวันเจ็ดวันสิบวันนะ โอกาสแพร่เชื้อห้าวันเจ็ดวันยังมีอยู่ ใส่แมส เอ็น เก้าห้า แบบแท้ๆ และ พยายาม ไอโซเลตตัวเองจากบุคคลอื่น นะครับนะอยู่บ้าน ตราบใดที่ หายใจมวลอากาศเดียวกันโอกาสติดสูงพยายามแยกออกไปที่อื่นถ้าแยกไม่ได้อย่างที่บอกว่าเป็นเด็กนักเรียนประถม ยอมรับสภาพว่าอาจจะต้องติด แต่ติดแล้วก็ไม่ต้องกลัวรักษาหายได้ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ